พวกอันมาต่อฟังพุ่นได้คติได้ข้ขอคิดได้อย่างที่ว่าเป็นแนวทางของเจ้าของบละเข้าใจยุบอนี่โดยวาตถุหลายอย่างกันเลยเข้าใจไม้กอนเธอว่าว่าเข้าใจสิถึงดา <laughs> <laughs> ้ให้มันได้เห็นความจริงของตัวเองที่ท,ที่เฮ้ามาเนี่ยเฮ้ามีข้อคิดแนวทางในการปล่อยว่าง เห็นเห็นความจริงของตัวเองได้ขันไดคือเฮามานี่คือเฮามาหาทางเพื่อสินํ่คติทรรขอคิดต่างๆกลับไปเพื่อสิพัฒนาตัวเองเพื่อให้เกิดความเห็นถูกแล้วก็เห็นสาเหตุถูกที่จะของกำลังหยุดอยู่นะให้มันได้แบบอย่างหรือวิถีแนวทางที่มันเป็น ของตัวเองในการหลักกิเลสตัวเองนั่นแหละ <c oughs> บอมเนว่ามาซือ่อมาต้อง,งคือ,อยังหวานเอาแบบนี้อันใดนั่มันบดีเอาถิมไวน้นีเข้าใจว่าคือเอากิเลสมาถิมเนาะเอากิเลสเอาความยึดมั่นถือมันเอาเคยเอาความถุกต่างๆที่มันเคยมีมาก,ก่อนแต่มันไม่เห็นแล้วถิมเลยถิมไวน้นีแหละ คือเขาว่ายังบอดีเอามาวัดเบิดนั่นแหละเนาะหมายถึงคนหมายถึงว่าคนบอดีเอามันไปบวชดเนาะแมวก็เอาไปปล่อยวัดม้าก็ไปปล่อยวัดตรงสินะแต่ว้าเอากิเลสมาปล่อยวัดก็ดีเด้เนาะถ้าบ่มาเอาวัดเป็นขยะเสียเอายังเป็นสันพวายุบานขยะกับขยะมันหลายเนาะอันนี้บางทิมนะฉะนั้นคือเขามาเอาแนวทาง รู้แล้วปลอยใดปลอยเร่ยหลดปลอยถิไมไบวัดมีเคยเอาเดอกว,วา่า <c oughs> หลายๆคนจะอาจบาท่านในข้าใจข้าว่าสมาธิออธิบายเพิ่มคือขาว่าสมาธิปลวจิตตั้งมัน่นตั้งมันในความสงบอันเป็นอารมณ์อุเบกขานั่นเองถ้าอันใดที่มันผ่านเข้ามาแล้วห้เาเกิดความคิด คิดยังคิดรู้สึกพอใจและไม่พอใจอน,นั้นบัท่านเลยสงบบัท่านถึงความสงบเออมันยังเป็นยังทีอะไรห,ห้กังวลและเร่าร้อนอยู่บบดนี้คําวาสมาธิบ่แรม่นวา่าเป็นเพียงแต่การนั่งหลับตาเป็นเพียงแต่การเดินจงกรมเป็นเพียงแต่การอนอนสมาธิยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละบ่แรม่นแค่นั้น ข้อหมายอันสูงสุดบองยอดของคําว่าสมาธิเลยคือเข้าสู่อารมณ์อันเป็นอุเบกขาหรือความว่างเปล่านั่นเองสมาธิเกิดขึ้นได้ตลอดถ้าเห้าเข้าใจแล้วบัณฑินว่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าการนั่งเกิดขึ้นได้เพราะตาเห็นบัคิดบัคิดในความจากให้มันเป็นไปได้ดั่งใจที่ตัวเองอยากให้เป็นเข้าไปตั้งขามันไว ในสิ่งที่เขาเห็นแล้วว่าเอานี่เอาแค่เห็นภายนอกนี่แหละมันหนาจิเป็นทั้งสัตนเนาะมันหนาจิทั้งสี่เนาะทั้งสี่ถูกนั่นเห็นบ่ไดตตั้งค่าให้มันเลยบ่เข้าใจเขาว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งมันในความสงบมันบ่สงบได้ตอน,น,นเข้าขิดวนไหยอยากให้มันได้ดังใจเนาะข้าใจเนาะ<อ>ฝากๆนันพี่น้องเข้าฝากนั่นนะไปจากหนาแล้วยังไม่พู้เดียวบอกเข้าใจนี่ <laughs> ให้เข้าใจตัวนี้หูได้ยินเรื่องราวต่างๆเขาบอกกันเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ถ้าเฮ้าออกไปคิดกับเขาว่าอันนั้นพิษอันนี้ถูกนะโตเหตุเหตุใหนเฮ้าถูกหรือว่าถูกคือความรู้สึกนะว่าควรจะเป็นทั้งสั่นสูดทั้งสิถือเหตุทั้งสีสูดทั้งทิ่ถือเนี่ยความรู้สึกตัวนี้นี่เป็นถูกกับเฮ้าเองนะไม่สงบคือเก่าใหญ่นะตาหูจมูกแม้แต่กลิน่นที่เฮ้าได้ ได้ดมกลิ่นนะเนี่อันนี้เหม็นเฮ้ยเนี่เกิดความรู้สึกไม่พอใจไม่สงบเออ,เอาใจว่าพวกท้งหล้างพุนเออโดยนะเว้ย <laughs> <laughs> ตาหูจมูกลิ้นแม้กระทั่งการที่ห้ากินอาหารเพชรเข้มจางตเดีพอใจในความรู้สึกความรู้สึกนี่บอกก่อนเด้จัง อัตวาตุประธานออกมาทาั้งปากในในความว่าเป็นตัวตนของเจ้ากุมัรรสชาติแบบนี้สูเอาน้ำปลามาแน่เออเอาพงสุรสมาแน่เหเปล่านั่นไม่พอใจโตผีโตวันบอสงบอยากโตควาวมรู้สึกของข้าเองในละคัวัา,าสมาธินี่จึงว่ได้แปลว่าต้องนั่งเดินและต้องมาทําที่วัดและต้องมาทําที่หน้าพระและต้องมาสมาทานศีลส,สะกอนสมาทานคํากรรมฐานสะกอนสมาทานใดใดทั้งปวง แต่มาที่จิตตั้งมั่นในความสงบออคือมองมั่นสุดก็คือว่าในความว่างเปล่านะถ้าตราบใดที่หฮานำสิ่งต่างๆเข้ามาคิดเพื่อให้เกิดเนี่ยอย่าลืมว่าเพื่อให้เกิดเป็นไปดังที่ตัวเองพอใจด้ไม่สงบใจหน้าบาดนี่แล้วสินั่งรถไปอยู่จังสีปุ๊บตาก็เห็นกับมันกคสซักตะา่าเห็นไปห,หูด้งิน ลมทองหูเบือเยื่นกับกระหูยินเนาะตาหูจมูกลิ้นกายนี่ยิ้นหุจักแต่ว่าไม่คิดในความพอใจและไม่พอใจนี่แหละคำว่าสมาธิจนจุดหมายสูงสุดเด้วในความว่างแต่อะไรให้เข้าบาคิดไปบ่ไปมิบ่เกิดความรู้สึกความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนั่นแหละ,หละคือเป็นปัจจัยให้เกิดพบนั่นแหละความเกิดเกิดน้ำความรู้สึกเด้อก็รู้สึกว่าพอใจหลายนี่ เกิดแล้วนั่นแหละเกิดเกิดแบบนั้นให้เข้าใจบ้านี้นี่คือสูงสุดของคาว่าสมาธิเบ่เกี่ยวกับทา่ายืนเดินนั่งนอนบอ่เกี่ยวกับการสมาทานหรือบ่สมาทานเออถ้แ <c oughs> ต่เปรียบรุดดังว่า <c oughs> เวลากิเลสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลากิเลสก็คืออารมณ์เฮาเองนั่นแหละเวลาเฮาเห็นเฮาจากได้อันนี้นี่แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่พอใจสู์ขึ้นยังไงมันไปสมาทานกับไผว่ามันไปต,ตไั้งท่าตั้งท่านกับไผมันคือสู์ขึ้นลด อันนี้แหละคำว่าสมาธิก็สสมารถเกิดกันได้ตลอดเวลาคือกันคือคําว่าสงบนั่นเองให้มันท่านรู้ให้มันท่าน,น,นต่กิเลตแต่ออารมณ์ความรู้สึกที่พ่อใจเราบ่พอใจก็บ่เห็นว่ามันตีไปสมาทานกับไผ่ <Okay. S 1> มันประเดี๋ยไปแต่งสุดขาวสะกอนคือมาทางสมาธิด้คนเข้าใจนี่มันหยึดในอียังที่เคยสืบต่อกันมามันยึดในลักษณะนี้ถ้าเห็นแบบนี้แล้วบ่ถืออ๋อว่า ไปวัดเจ้าต้องใส่สุดขาวว่ะเนาะเจ้าต้องมีดอกไม้ถูกเทียนเขาว่าดิมีผ้าเบี่ยงเออโบม่นแบบนั้นเออนั่งอยู่ในส่วมกับสมาธิใดเข้าใจหรอวบาด้นั่นแหละนั่งในส่วมกับสมาธิใด้บ่จําเป็นตัวนั่นดอกเฮ็ุอย่ไสก็ได้ทั้งนั้นกิเลสตัวไหนเกิดที่ไหนเกิดที่ไหนเกิดในเหตุการใดดับที่นั่นบ่าต้องมาดับที่วัดแต่ว่ามาฟังเอาแนวทางที่ของวัดผู้เ่น ทรงคําสอนพุทธเจ้ามาอม,มาได้แนวทางมาแล้วเข้าใจดีแล้วนี่ระงับที่ตนบัดใดระงับที่บุคคลอื่นนี่คือคําว่าสมาธิอันสูงสุดสูงสุดตรงที่ว่าอุเบกานั่นเองถ้าอะไรมันคิดออกไปเรามีความรู้สึกไม่อุเบกขาแต่ว่าความคิดนี่เกิดขึ้นได้เสมอเข้าใจว่าแต่จะไปเป็นจะไปมีอารมณ์กับสิ่งที่คิดขึ้นมาหรือมันผุดขึ้นมา ถ้ามีอารมณ์ความรู้สึกในพอใจแล้วไม่พอใจพบเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละคนมันเกิดแบบนั้นเอออารมณ์พี่จีเป็นตัวแยกอารมณ์โกรธไปนรกง่ายๆอารมณ์โลภไปเป็นเปรตคือพวกเจ้าเป็นเปรตนัน่นแหละเออยังไปหาไต้ตะกแตนอยู่พูนแสดงรรมอยู่ก็ดีเนาะเออยังไปหาไต้ตะกะแตนหาไต้เฮอยู่คนเออโอ้ยกำลังได้หลยเขาว่าแจ้งละลักษณะนั้น อารมณ์โกรธนี่แบ่งเลยว่าอารมณ์โกรธนรกนิรยคติพบเลยนรกอารมณ์โลภเปรตอารมณ์หลงบรรโตโัวได้คําว่าหลงนี่กำลังพูมใจปลืม้มใจเลอกเกินสี่ใดหน้าทงนี้สี่ใดสมบัติเหล่านี้มาอู้นั่นแหละหลงสัตว์เดรัจฉานเป็นเบื้องต้นสัตว์เดรัจฉานถ้าอารมณ์ปลืม้มใจดีใจที่ใดมาทําบุญที่ใดมาไหวพ้พระได้มาสวดมนต์น,นี่ไปสวรรค์ ใจนะ่เออถ้าเราสิ่งที่เป็นฌานไม่มีความกังวลไม่มีความร้อนร้อนมีความรู้สึกว่าปลื้มใจเหลือเกินดีใจเหลือเกินที่ใดเห็นพระองค์นั่นทีห้องโคารนับถือบ่มีความกังวลใดเป็นพรมนะแต่ว่าสิ่งใดที่รู้อยู่เห็นอยู่ใต้ตาหูจมูกดิน้นแต่ว่าไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์คําว่า ปล่อยวางนี่บแม่รนว่าปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่มีเลยเออทุกอย่างมีหมดแต่ไม่มีในเรานี่ก็ว่าปล่อยวางอ่าตายทั้งทั้งที่รู้ตายทั้งทั้งที่เห็นทั้งทั้งที่ได้ยินทั้งทั้งที่ได้ดมกลิ่นแต่บ่มีการคิดเข้ามาบ่มมีการคิดเข้ามาให้มันเป็นไปได้ดังใจเราไม่ให้ค่าเราไม่ตั้งค่าเราไม่ไปหวังเนี่ยมันจะรู้อยู่มันสิรู้อยู่เฉยๆจังสันแหละอ่าในคาว่ารู้อยู่เฉยๆนั่นไม่มีอารมณ์เด้แต่ว่ามันรู้ทุกอย่าง ในสิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละเรียกว่าปล่อยวางปล่อยวางคือการปล่อยออกจากความรู้สึกที่อยากให้เป็นเข้าใจแเปล่ง่ายเด้บ่รด้ยากด้ธรรมะพระพุทธเจ้าค้นไปเบ้ามันยากคือ,อปล่อยวางจากความรู้สึกที่มันที่อยากให้เป็นไม่มีความหวังไม่ให้ค่าไม่ตั้งค่าว่าผู้นั้นต้องเป็นยังสัน้นหรือว่าการกระทําแบบนี้ของคนกลุ่มนี้ต้องเฮ็ดแบบนั้นเนี่ยถ้ามันบ่เฮ็ดเด้ก็คือก็ให้ค่า เลยเป็นอัตวาทุป,ปาทานที่จะคล้องแสดงความเป็นตัวตนออกมาโดยไม่รู้สึกตัวเองเพราะว่าไปให้ค่าไปตั้งหวังในศีรพุตุป,ปาทานไปตั้งหวังว่าต้องเฮ็ดแบบที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นได้เป็นมาเนี่ยอันนี้เ้าบ่าห้ค่าแพเยง้ารู้อยู่สืส่อของมันเองแหละมักะนก็ดิ่งๆเองอ่านี้เฮ็ุจั้งไดมันสิรามาสงบระงับใดเ่นถึงมีวิธีฝึกนั่นเองวิธีฝึกต่างๆในกรรมฐาน40อย่างหรือจับลมหายใจที่เขาอานาปณนสติกัง เป็นเครยงว่าเป็นจุดยั้งแห่งการมีสติสื่อเป็นจุดยั้งเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติจึงเอาอานาปานสติลมหายใจเข้าออกนี่มาเป็นจุดเริ่มต้นวัชันพระหูจักว่าสิเริ่มต้นปฏิบัติแบบใดน้อปฏิบัติทมจึงเอาอานาปานสติมาเป็นจุด <Yeah. S 1> แต่ที่สูงสุดคือความปล่อยวางสงบในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานี่ตั้งหากเออบ่ต้องไปแลนหาพระอรหันต์ที่ไหน อหันเข้ามาดูใจของตัวเองหันเข้ามาดูความรู้สึกหนึ่งคิดของจิตของเองเออความรู้สึกมีหรือไม่ในความพอใจและไม่พอใจอันเกิดจากความคิดจึงบอกว่าหันเข้ามาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของตัวเองถ้าไม่มีความรู้สึกอันใดในสิ่งที่มีอยู่ที่รู้อยู่ที่เห็นอยู่นะที่กระทาและสัมผัสอยู่นะจบเข้าใจว่าความรู้สึกเขาไม,ม่สองยางรู้สึกโกรธกับรู้สึกไม่โกรธเออ พอใจและไม่พอใจกับอันเก้านั่นแหละเนี่ยว่าง,ง่ายๆกิเลสมันเกิดขึ้นอยู่บางได่ก็ดับมันอยู่บางหันบางนี้ได้หรือล่ะบ่าว่าจะเลือกว่าสถานอาการอยู่ที่นั่นที่นั่นที่นั่นเออ <c oughs> กําลังสิคิดบ่พ่อใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในขณะที่นั่งรถอยู่ดับมันได้ในรถนั่นแหละแ <c oughs> ล้วล่ะเออหรือกําลังเดินไปตลาดย่งางไปตามตลาดนี่เกิดความบ่พ่อใจกับบุคคลคนนึงหยุดหยุดมึงสิคิดไปอย่างมึงคิดไปเกิด,ไป,กดไปตายมึงได้อีกบอกมันนี่ บอกมั่นไหนมั่นจะของมั่นก็หยุดเองเนี่ยแค่บอกแค่รู้นะมันก็หยุดเองของมั่นนั่นแหละ่างว่าเนี่ยบันี้กคาว่าการทําสมาธิเพื่อให้เกิดความสงบอย่างหนึง่งโดยปราศจากการคิดออในคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิหรืออัปนาสมาธิจุดสูงสุดแล้วคือว่าเข้าสู่เป็นผู้มีสติรู้อยู่คําว่าสติรู้อยู่นี่ ในความว่างอันสูงสุดหรืออารมณ์อันเป็นอุเบกขาเข้าใจเนาะว่าอารมณ์อันเป็นอุเบกานี่มันสืบคิดยังเลยและมันจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไปเ<ส>ข้าใจในจุดนี้เลยบม่รู้สึกตัวเลยลมหายใจกับบมีร่างกายกับบอมี่ยังกับบมีมันจะว่างๆของมันอยู่จังสันเออเพื่อเพื่อยังหลายๆคนบ่าเข้าใจคือว่าการทําสมาธิเข้าจุดสูงสุดนั้นได้อียังเฮาบ่ได้ไปต่างค่าว่าได้อียัง แต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึง่งที่ห้ามมองข้ามมันไปคือการปรับาธาตุธาตุในร่างกายห้านี่เองการปรับาธาตุปกติเราห้าททาการทํางานเลือดร่มก็ยอมสูดฉีดแม้กระทั่งรู้คือธาตุหนูทั้งตาออตาวิญญาณหูวิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณเข้า่าวิญญาณมันรับรู้ความรู้สึกเนาะแล้วก็ธาตุของการไหลเวียนทางเลือด ทางเหลือทางร่มทั้งเส้นเอ็นทั้งยังกลงังมันเถอะถ้าห้าถึงความสงบตัวนั้นแล้วถึงความสงบตัวนั้นเขาพรลุสึกโตดอกอันนี้พูดถึงว่าประโยชน์คือการปรับธาตุให้ธาตุเป็นปกติแม้คนที่เก็บไข่ได้ป่วยแม้นหนักมากก็ลดลงมาแม้นปานกลางหายเลยนั่นแหละจังววามันเป็นอย่างพระอรหรันต่ว่าแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเป็นยังเข้าสู่สมาธิเป็นยังจึงเข้าสู่ สมบัติอย่างต่าง,างๆที่เฮ้าดยินได้ฟังมาเพราะว่าเพิ่นปรับธาตุให้ธาตุหรือให้ร่างกายนั้นพักผ่อนอย่างเต็มที่ถ้าเฮ้าสิเปรียบอย่างหนึง่งคือเฮ้านอนหลับเฮาทางานเมื่อยๆนี่นเนาะเฮ้านอนหลับไปเต็มที่อิ่มของเฮ้าเลยตื่นขึ้นมาสดชื่นดิแม่บ่าล่ะสดชื่นมากๆอ่ะหรือเวรสงสันแบบอิ่มแบบความที่ทางานต่อแต่ว่าในการคนที่เข้าสู่อัปนาสมาธิใดธาตุนี่ปรับ เป็นธาตุที่ปกติและรู้สึกว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์โดยธาตุบริสุทธิ์โดยเลือดบริสุทธิ์โดยลมบริสุทธิ์โดยไฟธาตุสีดินน้ำไฟลมในร่างกายของขา้าอันนี้บริสุทธิ์โดยนี่ตาที่เคยรับรลู้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันได้พักผ่อนเต็มที่หูสิเคยได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นนี่มันก็ปรับธาตุคือมันการพักผ่อนแห่งการได้ยินพักผ่อนแหง่งแห่งตาแห่งหูแห่งจมูกแห่งลิ้นแห่งกายในความเวียนไหล ในขณะนั้นที่เขาไปสู่มันจิตห้าบอกขั้นเข้าใจหลกะว่ามันบอกหายใจพุ่นละแต่มันบอกคือว่าตายเนาะอัไนคือว่าความกรับถาตัวนี้บุคคลผู้เขาไปสู่สมบัติอันนั้นหรือชาติอันนั้นแล้วสิรู้สึกว่าเบิกบานและพองใสมากๆเบิกบานเบิกบานทั้งใจเป็นผู้ที่มีความตื่นรู้และครับ มันเบิกบานน่ะมันอิ่มมันเอิบมันปรีติหรือมันสีซองปากากในเป็นผู้มีแสงสว่างในตัวทุเดสมไปมันสิพ่องใสแม้กายนี้ก็พ่องใสจักรอจิตมันพ่องใสกายมันก็พ่องใสกายพ่องใสรู้สึกว่างามแลกตาไยนะเวลาพอพระพุทธองค์แสดงถ้ำบางที่เพิ่นเก็บหลังเพื่อนก็บอกอานอนเธอจะงแสดงถ้ำตัวนีตอตถาคต <die> yeah, จะเอนเพื hmm. <eza> ่อนไปเข่าสมาธินั่นเองเพื่อนเข่าส่อัปปนาสมาธิเพื่อนระงับคือการปรับธาตุให้สมดุลแห่งธาตุให้เกิดความบริสุทธิ์ในธาตุเกิดความบริสุทธิ์ในธาตุตัวนี้แล้วเพิ่นเพิ่นเข่าพระทนดอกสํหรับเพิ่นนั่นเพราะคือเฮาเฮาฝืนเอาดันนิยุสันออกมาปุ๊บหนึ่งมันก็เกิดกายพองสยร่างกายที่พิการหมายถึงเจ็บปวดละเอินว่าพิการร่างกายที่มันเจ็บปวดมันหายก็เป็นเพื่อนก็แสดงท่า่โตอะไร ว่าโรคประจําจกายของเพิินก็มีอยู่แล้วโรคประจําปวดหัวเป็นประจําปวดหลังเป็นประจํามีสองโรคก,ก็นั้นแหละ <c oughs> เออปวดเวลาเพิ่นปวดหัวหนักๆสุดกับเขาเรยกว่าเขาชาม้่งเขาสมามาธริบ้่งแล้วแต่ใหาหิสใจสับมันดอกที่จริงล้วคือเอาความสงบอันสูงสุดที่ไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องกายไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องลมหายใจบ่มีร่างกายบม่มีลมหายใจเลยห่นละเออออกมาเราจึงรู้ได้จึงคุยได้จึงเ้าได้เบาให้พวกเจ้าฟังกันเดียวนี่ เลวลามันเจ็บไข้เรือปวยทางหนักเขาก็เข่าอันนี้แหละมันเจ็บจากว่าลางับละงับดับเวทนาทางกายมันบวดหัเมื่อยอย่างเลยเนี่ยหลายพันทั้งว่าบางที่เขาสมถะกับวิปัสสนาก็ต้องเป็นของคู่กันเนาะสมถะนี่คือความสงบอันสูงสุดในชาติสี่นะวิปัสสนาในความสงบอันสูงสุดคือความปล่อยวางนะ ประวัว่างจากสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสสัมพันธ์รู้เห็นสิ่งต่างๆปละวัว่างจากสิ่งที่มีอยู่ว่าบ่แม่นว่าสิ่งที่สิ่งเหล่านั้นบ่มีได้มีแต่ว่ามันไม่มีในเราเพราะสั่นิว่าเราไม่มีในกายกายไม่มีแล้วเราเราไม่มีในเวทนาเวทนาไม่มีแต่มันรู้อยู่ใจว่ามันรู้อยู่ใส่มันไปใส่มันไปแค่นั้นแหละแต่บ่ไปยึดบ่ไปตั้งบ่ไปหวังไปให้ค่าของมันใดๆทั้งสิ่งการให้ค่าคืออุปทานทั้งหมดนั่นเอง การไปตั้งค่าให้ความหวังเป็นเรืว่าอุปทานภาษานัา้นภาษาบาลีว่าอุปทา,านคนเฮ้าคำว่ากามุปทา,านหรือราคะคืออันเดียวกันคือความพอใจตัวเดียวนั่นแหละหรเรียกว่ามีความพอใจอยู่ตัวเดียวเออพราะว่าเฮาพอใจแ่แหละบุคคลผู้อื่นเหตุบ่ถือตามที่เราตั้งเอาไว้ตั้งค่าเอาไว้ว่าต้องทําอย่างนี้นะ จึงจะเป็นความสุขจึงจะเป็นความถูกต้องของเราเด้ปปัดเขาเฮ็ดพิดใจรับเลื่อไปศูนย์ในเขาสั่งนะเพราะว่าข้าไปใหีข่ขามันจึงมีการแสดงวาจาโดยการแสดงโดยอัตตะวาทุป,ปาทานอัตตะแสดงตัวตวนออกมาโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวในความลึกในความลึกที่ตัวเองกําลังจะเป็นอยู่ยกาลังเป็นอยู่ในตอนนั้นนะจึงเรียกว่าอัตตะวาทุปาทานแสดงความเป็นออตัวออกมาด้วยวาจาที่ตัวเองเคยยึดมั่นถึงว่าเอาไว้ในศีรัพจตูปาทาน สิ่งที่ตัวเองยึดเอาไว้ในได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ได้กระทามาอย่างนี้ได้เห็นมาอย่างนี้ได้สัมผัสได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสมาอย่างนี้ต้องทําอย่างนี้จึงจัดหูนั่นแสดงความเป็นตัวตนออกมาอะไรชื่อว่าศิรพุตุปาทานตามที่ตัวเองพอใจจึงเรียกว่ากามุปาทานตัวเองพอใจแบบนี้ดินี่มันบดเอาท่านตัวนี้คือมันบลูท่านตัวนี้มันทิมตัวนี้ว่าท่านใดเลยไปตั้งหวังและให้ค่าเอาไว้ อัตตาาทุปาทานสิรปพัตุปาทานและทิฏฐุปาทานสแสดงความคิดเห็นที่ตัวเองตั้งเอาไว้แล้วที่จริงมันเป็นก่อนเดียวกันเออเป็นอัตาตาโตตนเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว,ว่าเห้อธิบายให้เข้าใจในความก,กลกไกกลไก่ความสลับซับซ้อนที่เห้บขาเข้าใจในตัวเขาเองแต่ที่จริงเราทุกคนมันพ่ายแพ้แก่ความปรารถนาทั้งเบิร์ตคือการมุปาทานกับแมนลาคะกับแมน จึงแสดงความเป็นตัวตนออกมากโดยอัตตาวัตถุประทานศีรพ่ตุประทานสิ่งที่ตัวเองเคยยึดเอาไว้ว่าต้องทําอย่างนี้ต้องเห็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้นั่นเองที่ตุประทานตามความเห็นของตนการมุประทานตามที่ตัวเองพอใจยึดมั่นถือมั่นเอาไว้นี่เองฉะนั้นอียังกระสังในบุคคลทั้งหลายที่เฮาเห็นกันเฮาสิเฮาสิแสดงเวลาเฮาดา่าคนหรือว้าให้คนโดยอารมณ์ พะว่ามันบ่ถือจริงที่ห้าหยุดไวบเด้อพราะว่ามันบ่ท่านเองถามันท่านแล้วเขาก็เป็นของเขาจังสันก็สิไปถือเขามาให้มันเป็นจังชีจากของหยุดใบเห็ดหนังนี่คือการปล่อยวางคนสัตก์ก็คือกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละก็มันก็เป็นของมันจังสันนี่เองคือทุกคนเกิดมาต้องตายเนาะก็มันก็ไม่ถึงมันจังสันมันจะไปฝืนบ่ให้พ่ายตายไดบ่เออบุคคลที่รักตายนี่พอแม่ลูกหลานก็แลว้ต่เตอให้น้ำเราโกรธโดย ยวยวายฟูมไฟด้วยความเห็นของตอนวยไายฟูมไฟด้วยอัตตาวตถุประธานคือสิ่งตือของเคยยุดไว้แล้วเว้าออกมาในความเป็นตัวตนเออน่อนสิ่งทือเคยได้ยินได้ฟังได้เห็นตามความพอใจตามความยินดีของตัวเองนี่นี่แหละพบสารมันเกิดแบบนี้เพราะว่ามันอยากให้เป็นทำมันบ่ทำมันบ่เป็นไปดังใจดิศูนย์ตัวถ้าศูนย์ก็ไปไปไป,ไปนรค่คะัตติภพมันแหละนรกนั่นเองแหละศูนย์โมโหเออนั่นแหละถ้าโรธถ้าโลภเด้ เ,เกิดความนันนี่เข้าไปกันนั่นแหละเต็เองสันนี่มันมันหมุนวนอยู่ในตัวนี้หนึ่งดอกมันวันน้มียังมากไม่ดอกในการปฏิบัติการทําสมาธิการแห่งเข้าใจสา่าสูงสุดของคําว่าสมาธิแห่งปัญญาคือความปล่อยวางจากสิ่งที่มีอยู่นี่คาว่า,าสมาธิอันสูงสุดในฐานโดยปัญญาสมาธิเป็นสมาสมาธิใน ทั้งบทแหละตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนมาถึงสัมมาสติและสัมมาสมาธินี่คือความปล่อยว่างอันสูงสุดนะส่วนสมาธิในอัป,ปนาสมาธิสูงสุดแค่ระง,งับดับเวทนาดับเวทนาดับความรู้สึกนั่นเองดับความรู้สึกที่มันมีอยู่มันเป็นอยู่ในขณะนี้แหละเออดับความรู้สึกที่ว่าบม่มีในกายเลยล่ะความรู้สึกเจ็บปวดห่อนหนาวยังกระางบ่มีเพราะว่ามันเข้าไปดับ มันเข้าไปรังงับมันเข้าไปสงบมันเข้าไปสูงสุดแห่งอัปปนาสมาธิเด้อมันจะเป็นแค่ผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าแค่นั้นเองตัวนี้มันถอนออกมาแล้วมันจะเอามาว่าใดด้ียตัวนี้คือมันดับเปนลกมันบ่หูเมือยังอีกแล้วเดียมันบ่เห็นยังมันบ่รู้ยังเออมันจะบ่รู้ยังมันเป็นอุเบกขามันเป็นความบริสุทธิ์ทั้งจิตชื่อว่าเจโตวิมุตติก็ใช่อย่างหนึ่งเออนั่นแหละปัญญาวิมุตติก็ประกอบกัน ปัญญาวิมุตติคือสมาธิอันสูงสุดของทางคําว่าสมาธออิความปล่อยวางนั่นเองคําว่าปัญญาวิมุตติเออ่าต้องไปสับสนมันหลายสับ้าใจนะเนาะปล่อยวางนั่นแหละปัญญาแล้วปล่อยวางทางจิตคือกันไม่คิดคือเขาเข้าไปสมถระง,งับในอัปปนาสมาธิมันพวกหเมืออย่างเลยว่าง่ายๆบ่ต่างกันดอกกับนอนหลับเนาะบ่ต่างกัน แต่ว่ามันทังเป็นผู้มีสติรู้อยู่แค่นั้นเองเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดเนื่นอยะดโดยความเข้าใจง่ายคือสื่อนอนรับแบบบ,บ่ฝันอุ้ยมันอิมหนหน่มแท่เนาะอันนี้กกคือกันกัน<อ>แต่ว่ามันเป็นอันบ,บ่ฝันเฮาเฮาออกมาด้เฮ้จังหึวมาบ,บ่ฝันเลยอิ่มได้เนาะแต่ว่าถ้าตาเป็นทั้งของสมาธิมันสิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าอันเวิ้งว้างถ้า <laughs> ที่เทียบว่าจังนไดเขาไปเห็นเราเองเนาะ ริงจะรู้ได้นนแะทุกคนจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองมันเป็นปัจจตังอย่างว่าเอาเรา